สวัสดีครับ ผมสุพัฒน์เอื้องบุญสวัสดิ์นะครับ ประธานพิจารณารางวัล Thailand Face Award ในวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับทุกท่าน เรียนอธิบายเรื่องของ เรื่อง 5S สักนิดหนึ่งนะครับ คำว่า 5S หรือ 5 สในภาษาไทยเนี่ยนะครับ เป็นคำง่ายๆแค่ 5 คำ ดูเหมือนง่ายๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว เป็นสิ่งที่องค์กรเขาทุกองค์กรเขายึดเป็น สิ่งที่พนักงานในองค์กรต้องปฏิบัติ 5 สหรือ 5S คืออะไรครับ 5 สหรือ 5S มีประโยชน์อะไร เดี๋ยวเรามา ขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเขามี productivity สูงนะครับในการเรื่องของการเพิ่มผลิตต่างๆผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นเขาก็ไป ศึกษาแล้วก็ดึงกลับมาใช้ในประเทศญี่ปุ่น และทางอุตสาหกรรมญี่ปุ่นก็ให้ตั้งคำ5คำขึ้นมานะครับคำที่1ก็คือคำว่าเซริ S E I R นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่าเขาสะกดด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ ซึ่งในภาษาเนี้ยเขาเรียกกันว่าเป็น โรมันจินะครับคือเอาอักษรภาษาอังกฤษมาสะกดเพื่ออ่านออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ทางอุตสาหกรรมญี่ปุ่นก็เลยตั้งคำว่าเซรินะครับเซตงเซโซเซเกสึชิสึเกะ ท่านจะสังเกตนะครับว่ามันก็ตั้งต้นจากคำว่าตัว S ทั้งนั้น ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า 5S โด่งดังไปทั่วโลก นะครับก็ประเทศต่างๆก็เลยเอา 5S มาเพราะว่า 5S มันมีประโยชน์ ประโยชน์ของ 5S เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ ในประเทศไทยเองนะครับ ก็มี บริษัทหรือองค์กรที่เป็นสัญชาติญี่ปุ่นที่ตั้งในเมืองไทยเนี่ยประมาณก็ เกือบ เอาเข้ามาใช้ครั้งแรกในประเทศไทยนะประมาณ40กว่าปีแล้วนะครับเอาเข้ามาใช้ครั้งแรก แต่เขาใช้แค่3คือใช้ 3S คือเซริเซตงเซโซใช้ 3S ใช้ตัวญี่ปุ่นเลยนะเซริเซตงเซโซ แล้วก็เนื่องจากมันเป็นประโยชน์ก็มีบริษัทไทยนะครับที่ในประเทศไทย ก็นำมาใช้ก็เอามาใช้ทั้งครบเลยนะครับ5ตัว แล้วก็แปลเป็นภาษาไทย แต่ผมต้องขอบคุณนะขอบคุณผู้แปลแล้วก็องค์กรที่แปลซึ่ง ค้นไม่เจอว่า ที่ใดกันแน่นะที่เป็นผู้ที่แปลแต่ต้องขอบคุณนะท่านแปลเป็นภาษาไทยให้คนไทยจำง่ายๆก็มีคำว่า สะสางสะดวก สะอาด อันนี้คือ3สอแรก แล้วก็ตามด้วยสุขลักษณะ และก็ สร้างวินัย อันนี้ก็คือเข้ามาในประเทศไทย ทางสสท.เองนะครับในช่วงนั้นก็เห็นความโน้ตฮาวหรือแนวคิดของ 5S ของญี่ปุ่น เราก็เป็นหน่วยงานต้นๆนะครับของประเทศเลย ที่ทำการให้ความรู้ผ่านการฝึกอบรม นะครับ สัมมนา เรื่อง 5S นะครับหรือว่า 5 ส โดยเราก็ใช้คำศัพท์ภาษาไทยนี่ครับสะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะแล้วก็สร้างนิสัย แต่ต่อมานะครับเราพบว่า คำแปลที่แปลต่อที่4คือการสร้าง สุขลักษณะเนี่ย จริงๆแล้วความหมายเดิมนี่ ค่อนข้าง ยาวนะครับแต่ว่าผู้แปลเข้าใจว่าต้องการจะหดสั้นเพื่อคล้องจองกับคำว่าสออื่น คนประยุกต์ใช้งานก็เลยประยุกต์ใช้งานค่อนข้างลำบาก ทางสสท.เราก็เลยยึดเฉพาะสอที่4เนี่ยนะ เปลี่ยนจากคำว่าสุขลักษณะเป็นการ ทำให้เกิด มาตรฐานเดียวกัน ซึ่งเราใช้คำนี้มาจากภาษาอังกฤษคำว่า standardizing ที่เป็นนิยามมาจากองค์กรที่เรียกว่า APO นะครับ Asian Productivity Organization สสท.ก็ยึดคำนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นสสท.เมื่อให้คำบรรยายให้คำปรึกษานะครับเราก็ใช้คำว่าสะสางนะครับ เคารพคนที่แปลครั้งแรกนะครับสะดวกนะครับซึ่งมันก็เข้าใจได้ง่ายนะ แล้วก็สะอาด นะครับแล้วก็ส4ก็คือการสร้าง มาตรฐานนะครับการทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็สุดท้ายก็คือการสร้างวินัยของคน ถ้าเราสังเกตนะครับตัว5สหรือ 5S ตัวนี้มันเป็นคำกริยาทั้งนั้นเลย ก็คือเริ่มตั้งแต่ทำการสะสางแยก สิ่งจำเป็นไม่จำเป็น ทำให้สะดวกสิ่งจำเป็นต้องมีที่อยู่ต้องค้นหาง่าย สะอาดทำให้ค้นพบสิ่งที่ผิดปกติ ทำการแก้ไขทำไคเซนมันค้นหาเวสต่างๆค้นหาความสูญเปล่าต่างๆแล้วก็ทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ทุกคนในองค์กรเห็นภาพสิ่งผิดปกติปกติไม่ในมุมเดียวกันปฏิบัติงาน ด้วยมาตรฐานเดียวกัน สุดท้ายซึ่งเป็นหัวใจสำคัญก็คือเป็นการสร้าง ให้พนักงานองค์กรเกิดพฤติกรรมและนิสัยในเชิงบวกที่เรียกกันว่า productive habit อันนี้คือตัวพื้นฐานหน้าสองเบื้องต้นนะครับ ทุกองค์กร ต้องการอะไร ทุกองค์กรนะครับมีจุดประสงค์หลักแค่3ข้อ ก็คือ ความอยู่รอด เติบโต แล้วก็ยั่งยืน การอยู่รอดเติบโตยั่งยืนแน่นอนครับต้องได้จากการ มีกำไรให้องค์กร กำไรมาจากลูกค้า ลูกค้ามาจากลูกค้าเข้ามาได้ไงก็มาจากการซื้อผลิตภัณฑ์บริการ เพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆต้องส่งมอบผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับส่งมอบมีคุณภาพและก็ ในระยะเวลาที่กำหนดใน ต้นทุนหรือราคาที่ลูกค้าสามารถ รับได้เนี่ย เกิดมาจากพนักงานในองค์กร ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพงานบริการมีคุณภาพเกิดจากพนักงานคุณภาพก่อน วิธีการที่เราจะพัฒนาให้พนักงานมีคุณภาพนะครับ มีความรับผิดชอบในงานที่เขาทำหนึ่งในแนวทางกิจกรรมที่ค่อนข้างง่ายมีแค่5คำแต่สามารถพัฒนาพฤติกรรมของคนได้ก็คือ5 ส โดยเริ่มต้นจากให้พนักงานทุกคนนะครับ ทำความสะอาดทำ ค้นหานะครับ ก็คือสะสางสิ่งจำเป็นไม่จำเป็นในการทำงาน นะครับ ที่จำเป็นก็อยู่ใกล้ที่ไม่จำเป็นก็เอาออก สิ่งที่จำเป็นในการทำงานปฏิบัติงาน ต้องมีที่อยู่ให้มัน เพื่อค้นหาง่ายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การค้นหาเป็นความสูญเปล่านะครับ เพราะนั้นต้องค้นหาง่ายใช้งานได้ง่าย เก็บคืนที่ได้ง่าย ทุกคนสามารถรู้ว่าเก็บที่ใด แล้วก็ทำความสะอาดเพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติ ทำเท่านี้ครับทำโต๊ะทำงานของท่าน ทำ อุปกรณ์ทำเครื่องจักรที่ท่านดูแลอยู่ที่ท่านทำงานอยู่ ให้สะอาดให้พร้อมใช้งาน ต้องการตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ สิ่งที่การมุ่งหวัง เพราะฉะนั้นกิจกรรมหลักๆมี3ตัว สะสางสะดวกสะอาดสะสางสะดวกสะอาด พนักงานทำ ผู้บริหารทำอะไรครับ ผู้บริหารก็ให้โอกาสให้เวลา ให้พนักงานทำเรื่องนี้ทำทุกวัน เพราะฉะนั้นพอพนักงานทำปุ๊บสิ่งที่เขาจะซึมเข้าไปในความคิดความพฤติกรรมเขาก็คือว่า โต๊ะทำงานเขาเขาต้องรับผิดชอบ สิ่งใดที่ไม่เกี่ยวกับการทำงานต้องเอาออก สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานทำให้เขาทำงานได้เร็วขึ้น สิ่งที่จำเป็นจะมีที่อยู่ที่เก็บ แล้วก็รีวิวทบทวนการทำงานทบทวนระบบทบทวนความสะอาดหาสิ่งผิดปกติต่างๆ คืนสภาพ แล้วก็ต้องทำงานโดยปลอดภัยนะครับ ว่ามีจุดเสี่ยงที่ไหนบ้าง อันนี้คือ3สนะครับ ส่วนสที่4ก็คือเมื่อทำแล้วทุกคนในองค์กรทำทั้งหมด นะแล้วก็ต้องมีว่าทำให้เห็นภาพเดียวกัน อะไรปกติผิดปกติ สิ่งที่ทางพนักงานนะครับ ทำ3สแรกตัวนี้เราเรียกว่า productivity นะ ก็คือหมายถึงว่าแต่เป็น productivity ในงานของเขานะ เขาเป็นการฝึกพฤติกรรมเขาเขาคือพอเขาฝึกมีพฤติกรรมเสร็จปุ๊บเขาก็ไปทำงานในกระบวนการเครื่องจักรอะไรที่เขารับผิดชอบอยู่ จะทำให้เขาส่งมอบงานที่มีคุณภาพ อันนี้คือ productivity นะ productivity คืออะไรการส่งมอบที่มีคุณภาพงานมีคุณภาพ ส่งมอบด้วยงานด้วยการทำงานด้วยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หรือต้นทุนของผลิตภัณฑ์บริการเราต่ำ และเราทำงานอย่างปลอดภัยนี่เราเรียก productivity เรากำลังฝึกพนักงานให้รับผิดชอบในงานของเขาส่งมอบงานที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสอที่2พูดเรื่องประสิทธิภาพใช่ไหมครับ เวลาสอที่3คือค้นหาสิ่งผิดปกติทำการแก้ไขนี่คือคุณภาพ ทำแค่3สอนะรับผิดชอบส่งงานที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ ทำงานปลอดภัย อันนี้คือ productivity แล้ว ทุกองค์กรต้องการ productivity นะถ้าองค์กรใดที่มี productivity สูงๆองค์กรนั้นก็จะเติบโตอยู่รอดเติบโตยั่งยืนนะ เพราะว่า productivity คือการนำเงินเข้ากับองค์กร องค์กรจะมีกำไรเยอะ productivity เกิดจากใครก็เกิดจากพนักงาน เพราะฉะนั้นพนักงานต้องมี productive habit คือสอที่5ซะก่อน สอที่ 5 หรือนิสัยจะเกิดขึ้นจากการที่มีการทำมีพฤติกรรมทำซ้ำๆซ้ำๆก็คือสะสางสะดวกสะอาดสะสางสะดวกสะอาด ผู้บริหารต้องให้เวลาเขาทำจนเขาฝึกเป็นพฤติกรรม ฝึกพฤติกรรมบ่อยๆ repeat ซ้ำๆจะกลายเป็นนิสัย เราต้องการนิสัยจากพนักงานทุกคน ทำงานทุกครั้งส่งมอบงานที่มีคุณภาพทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เมื่อพนักงานดูแลเครื่องจักรทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและรับผิดชอบงานของตนเองแล้ว Productivity สูงขึ้นแล้ว ในนามของผู้บริหารและก็บริษัทก็เป็นบริษัทที่มี Productivity สูง ในนามของ Product บริษัทหลาย ๆ องค์กรเข้ามารวมกัน เช่น เป็นคลัสเตอร์ยานยนต์คลัสเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ คลัสเตอร์ยานยนต์สมมติครับ ก็มี Productivity สูงขึ้นด้วย ในนามของประเทศชาติเอาคลัสเตอร์รวมกันทั้งหมด เรียกว่า Productivity ระดับชาติ ในประเทศชาติก็ดู Productivity โดยวัดจากสิ่งที่เราเรียก GDP ประเทศใดในโลกที่มี GDP สูงๆ ก็คือมี productivity สูงๆ ประเทศนั้นก็จะมั่งคั่งร่ำรวย ผู้คนก็มีความสุข แล้วนอกจากนี้นะครับ การที่บริษัทสร้าง ให้ ว่านำนโยบายว่าพนักงานต้องทำกิจกรรม5 สเนี่ย เราบริษัทผู้บริหารบริษัทกำลังสร้าง คนดีให้กับสังคม คนดีให้กับสังคมให้กับตัวครอบครัวของเขา เขากลับไปก็จะเป็นคนที่มี พฤติกรรมนิสัยขึ้นมาทางเรื่องความรับผิดชอบต่อครอบครัว และต่อสังคมนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการสร้างคนดีนะครับให้กับสังคมด้วย อันนี้ก็คือความสำคัญของ5 ส 5 สถูกนำมาเข้าประเทศไทยก็อย่างที่เรียนไปนะครับ หลายสิบปีแล้ว สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยี (ไทย-ญี่ปุ่นหรือสทก็เป็นองค์กรต้นๆนะครับ ที่ของประเทศไทยเลยนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้เลย เพราะว่านี่เป็นโนว์ฮาวของญี่ปุ่นนะเราก็transfer มา อันนี้ก็ตามวิสัยทัศน์ขององค์กรว่าเราของสทนะ เราจะ transfer หรือว่าโอนความรู้ต่างๆ จากญี่ปุ่นเข้ามา เราให้ความรู้กับองค์กรต่างๆ ผ่านช่องทางอะไรบ้างครับ ช่องทางที่ 1 ก็คือการอบรมสัมมนา นะครับ แล้วก็มีการจัดอบรมตลอดทั้งปี การอบรมสัมมนาก็เป็นเรื่องของหลักสูตรเรื่องของความรู้ความเข้าใจของ5สเบื้องต้น นะครับ ว่า5สต้องทำยังไง มีความสำคัญอย่างไรต้องทำอย่างไร รวมทั้งฝึกพนักงานนะครับให้เป็นเทรนเนอร์ เพื่อความยั่งยืนในองค์กร มีการถ่ายทอดสอนกันภายใน รวมทั้ง เรื่องของการทำคอร์สหลักสูตรที่เรียก master ต่างๆนะครับ สร้างคนที่สามารถดูแลระบบ5ระบบหรือกิจกรรม5สได้ อันนี้ก็คือ หลักสูตร นอกจากจะจัดที่เรียกว่าสูตร Public นะฮะจัดที่ทางสมาคมไทยญี่ปุ่นพนักงานซอย18แล้วเนี่ย เราก็มีช่องทางที่ 2 ก็คือไปให้บริการ ด้านของ in-house นะครับเรียก in-house training ที่สถานประกอบการ ไปดู พนักงานท่านที่เกี่ยวข้องนะฮะทีมงานเข้ามาฟังได้นะก็ให้ความรู้กัน แล้วก็ถ้าให้ความรู้แล้วยังคิดว่านำไปปฏิบัติแล้วยังทำยังไม่ได้ตามที่ท่านต้องการ ทางสสทเองนะครับขออนุญาตเรียกสสทก็เราก็ให้ มีการให้คำปรึกษาอีกนะครับ เพื่อไปจับมือท่านทำ ว่าถ้าทำนี้ต้องมองอย่างนี้ไกเซนต้องมองมองเวสมองอย่างนี้นะครับ แล้วก็เทคนิคในการใช้เครื่องมือ5สมันมีเทคนิคอะไรบ้างไกเซนมีประเภทอะไรบ้างนะครับ เครื่องมือต่างๆ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิชา5สที่ทางสสทเราจัดอบรม นอกจากอบรมแล้วให้การปรึกษาแล้วได้มีการศึกษาดูงานนะที่เรียกว่าเป็น study mission นะเราก็ไปดูงานนะดูงานทั้งในประเทศด้วยต่างประเทศนะต่างประเทศหลักๆ เราก็ไปดูที่ต้นแบบก็คือที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะนั้นเลยสังเกตนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีชนในชาติเขามีวินัยสูง ประเทศสิงคโปร์เขามี คนในชาติวินัยสูง ประเทศต่างๆ ที่มีคนในชาติมีวินัยสูง ประเทศนั้นก็เติบโตมั่งคั่งร่ำรวย product ที่สูง อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ในตามวิสัยทัศน์ของทางสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นตั้งแต่การตั้งต้น เริ่มก่อตั้งนะครับ ตั้งแต่ 24 มกราคม 2516 เราตั้งไว้ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเราจะเป็นสทเป็นองค์กรที่จะถ่ายทอดความรู้ สิ่งดีๆต่างๆ จากญี่ปุ่นมา แล้วก็นี่กิจกรรมตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะอาสาเป็นตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราถ่ายทอดทำมาตลอด 50 ปีที่ผ่านมานะครับ ตลอดเวลาจนกระทั่งถึงปี 50 ในปีหน้าเนี่ยนะครับ เราทำมาตลอด เพราะเราเห็นความสำคัญตรงนี้ นะครับ นี่ก็นอกจากตรงนี้แล้วก็คือ เรามี เพื่อเป็นการยอมเป็นการเชิดชูเกียรติ องค์กรที่ในประเทศไทยนะที่สามารถนำคำง่ายๆ5สและประยุกต์ใช้งานที่ทุกคนต้องทำนะ เพื่อสร้าง productivity นะทั้งตัวพนักงานเองตัวองค์กรเองก็ตามเนี่ยนะ ก็สามารถ ขอรับการประเมิน ทางสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นหรือสทมีการจัดการมอบรางวัลที่เรียกว่า Thailand 5S Award เป็นประจำทุกปีนะครับ เราจัดมาประมาณ 21-22 ปีแล้วนะครับ เรามอบให้กับองค์กรที่เห็นความสำคัญ และสามารถพัฒนา บุคลากรพัฒนาพนักงานพฤติกรรมพนักงานพัฒนานิสัยพนักงาน จนเป็นพนักงานที่มีคุณภาพ และพนักงานคุณภาพก็ไป ทำการแก้ไขปรับปรุงกระบวนการทำงานส่งมอบงานมีคุณภาพให้กับลูกค้า เราก็จะไปตรวจสอบว่า result ขององค์กรนะจะเป็นเรื่องของ defect ก็ตามลดลงไหม นะครับส่งมอบคุณภาพให้กับลูกค้าจริงไหมเพราะว่าคนพนักงานมีคุณภาพแล้วในการ ทำงาน สภาพแวดล้อมดีขึ้นไหม สภาพแวดล้อมลดอัตราเสี่ยงลงไหม นะครับ อันนี้ครับก็คือสิ่งที่เรา นี่ก็คือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่จะจากพนักงานที่มีคุณภาพ เราก็จะไปตรวจ เพราะฉะนั้นท่านสมัครนะครับ ท่านสมัครเข้ามา เราก็จะสิ่งที่ท่านจะได้เนี่ยแน่นอนครับก็คือได้แน่ๆคือมุมมองที่ได้จากการตรวจประเมินของคณะกรรมการ ถ้าเกิดว่าท่านผ่านนะครับท่านก็จะได้รับรางวัลตาม สิ่งที่ท่านนำเสนอนะครับ รางวัลสูงสุดเราก็มีตามเลเวลนะครับ สูงสุดก็คือได้ Diamond ก็ให้กับองค์กรนะครับ ที่เห็นความสำคัญและก็สามารถ นำเอา คำง่ายๆ 5 คำนะ5ตัวอักษร 5S ตัวเนี้ย แล้วไปประยุกต์ใช้พัฒนาพนักงาน พนักงานก็ไปพัฒนากระบวนการทำงาน ส่งมอบงานที่มีคุณภาพประสิทธิภาพ และทำงานอย่างปลอดภัยนะครับ บริษัทเติบโตนะครับ อยู่รอดเติบโตยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ทางสท.ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราทำทุกปีนะครับนะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ อยากให้ทุกอุตสาหกรรมนะครับ ทั้งภาคธุรกิจนะครับ ทุก อุตสาหกรรมแล้วก็เป็นทั้ง ธุรกิจทางภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมก็ตาม ธุรกิจทางด้านบริการก็ตามนะครับ ท่านทำนะครับทั่วโลกเขาก็ทำนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นฐานจริงๆ เหมือนกับเรานะครับเด็กๆเนี่ย ทำไม เราต้องล้างหน้าแปรงฟันพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่จัดทำให้เราเพราะเราไม่รู้เรื่อง แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยเรารู้แล้ว ตื่นมาต้องล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟัน นี่คือพฤติกรรมเราทำจนเราเป็นนิสัย เราทำเพื่อป้องกันสุขภาพร่างกายของเรา หลักการเดียวกันนะครับ 5S เป็นส่วนองค์ประกอบสำคัญ ซึ่งถ้า พนักงานทุกคนทราบความสำคัญตรงนี้ แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันทำนะครับ ผู้บริหารท่านให้โอกาสให้เวลา ซึ่งไม่มีที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดผู้บริหารบอกเป็นนโยบายทำ 5S ท่านกำลังให้โอกาสเราให้เวลาของบริษัทให้เราพัฒนาพฤติกรรมของเรา โดยอยู่บนพื้นฐานเวลาของบริษัท พนักงานโชคดีแล้วนะครับ ท่านทำนะครับ พนักงานหลายๆท่านบอกว่างานประจำก็เยอะอยู่แล้ว ทำไมต้องมาทำเรื่องสะสางสะดวกสะอาดอะไรอีก ทำเถอะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ของท่านนะครับ ท่านจะถูกพัฒนาให้เป็นคนที่เป็นคนดีคนเก่ง ซึ่งทุกองค์กรต้องการนะครับ และก็ประเทศชาติก็ต้องการ นะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ถ้าท่าน เข้าใจเรื่องว่าอุตสาหกรรมไทยประเทศไทยเราเข้มแข็งได้นะ GDP เราจะสูงขึ้นได้เนาะส่วนหนึ่งก็มาจากทางภาคอุตสาหกรรมนะครับ ก็5 สทำนะครับเป็นพื้นฐานนะครับครับขอบคุณมากครับ